เหรียญ ที่รับซื้อเข้านะคะ ก็จะเป็นเหรียญครุฑค่ะ ครุฑเนี่ยเป็นรับซื้อทุกครุฑนะคะ ทุกเหรียญที่เป็นครุฑค่ะ อย่างครุฑเฉียง อันนี้ครุฑเฉียงนะคะ ครุฑเฉียงก็รับซื้อเหรียญละสิบสองบาท เหรียญครุฑเฉียงเขาจะมีสองพศพศสองสองและ สองศูนย์ที่เราปรากฏเจอทั่วไปนะคะ จะเจอสองพศสองสองและสองศูนย์รับซื้อเหรียญละสิบสองบาทเท่ากันนะคะ แต่ครุฑนี้ก็จะมีอีกพศหนึ่งนะคะพศสองสี่มีจริงนะคะ ในฐานข้อมูลการผลิตเขามีเขามีบอกว่ามีการผลิตแต่ไม่ได้บอกจำนวนนะคะ หาจำนวนไม่ได้ราคาประเมินกันหลักหมื่น นะคะ ปี ปีที่ระบุว่าสองห้าสองสี่ราคาประเมินกันอยู่ที่หลักหมื่นค่ะ เป็นหมื่น นะคะเผื่อใครเจอเผื่อที่ใครจะโชคดีเผื่อจะมีนะคะ ลองดูไม่แน่นะ อาจจะมีค่ะ เหรียญครุฑเฉียงนะคะพศค่ะพศพศจำนวนผลิตแต่ละพศนะคะ ปีสองห้าสองศูนย์ เนี่ยค่ะเหรียญครุฑเฉียงพศสองห้า สองศูนย์ค่ะเหรียญกระสาบคิวโปนิกเกิลสอดไส้ทองแดงเขาสอดไส้นะคะทองแดง ชนิดราคาห้าบาท ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบเก้าจุดห้า มม น้ำหนัก สิบสอง กรัมค่ะ จำนวนผลิตนะคะ ปีสองศูนย์ค่ะ สองห้าสองศูนย์ จำนวนผลิต ยี่สิบเจ็ดล้านสองแสนห้าสิบห้าหมื่นเจ็ดพันเหรียญ ยี่สิบเจ็ดล้านสองแสนห้าหมื่นเจ็ดพันเหรียญค่ะ ปี ปีสองศูนย์นะคะ ผลิตไม่เยอะนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ ปีสองสอง นี่ค่ะ เหรียญกระสาบคิวโปนิกเกิลสอดไส้ทองแดงนะคะชนิดราคาห้าบาท เส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบเก้า มม น้ำหนัก สิบสอง กรัม ค่ะจำนวนผลิตนะคะ เลขกลับกันกับ ปีสองสองเลยนะ อันนี้ปีสอง สอง สอง สองสองกับสองศูนย์เลขสลับกันเลยค่ะจำนวนผลิตนะคะ ปีสองสองจำนวนผลิต เจ็ดสิบสองล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นเหรียญค่ะ นะคะ ปีสองศูนย์ผลิต ยี่สิบเจ็ดล้าน ปีสองสองผลิต เจ็ดสิบสองล้านสลับกันนะคะ แต่ราคารับซื้อเท่ากันค่ะ เพราะเขาไม่ได้ไม่ได้เป็นที่นิยม อะไรเป็นพิเศษนะคะ ก็ราคาเท่ากันรับซื้อเหรียญละสิบสองบาทเท่ากันนะคะ ลองดูนะคะเขาจะมีเขาจะมีปีปีอ่าสองสี่นะคะเนี่ยพศตรงนี้ค่ะสองห้าสองสี่ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย เหมือนกันทุกอย่างเพียงแต่พศเขาจะ เปลี่ยนเขาเปลี่ยนพศเป็นสองสี่สอง จำนวนผลิตไม่มีระบุนะคะ ไม่มีระบุบอกจำนวนผลิตนะคะ แต่บอกแต่ราคาประเมินไว้อยู่ที่ประมาณ ประมาณห้าหมื่นโดยประมาณนะคะ ก็คงจะซื้อหากันไม่ถึงนะเนาะแต่ก็หลักหมื่นแหละนะคะ ลองดูเผื่อไม่แน่อาจจะโชคดีของใครนะคะ ลองดูนะคะสองห้าสองสี่ค่ะ ฝากไว้ค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ